สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Yayee Jomkan กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ยาหยีจะมา reaction เพลงสิ่งที่อยากขอของพรหมรี มี เอฟ ซี สปปลาวขอเข้ามานะคะ เอาไปฟังเพลงกันเลยไหม เอาไปฟังเพลงกันเลย อืมมีเด็กด้วย โหพระเอก เอ็ม วี หล่อนะเนี่ย
หุ่นแบบนี้ หน้าตาแบบนี้ จะมีชายใดสนใจเป็นแฟน ทุกคืนนอนฝันอยู่ไสนอสายแน่นหรือเทวดาฟ้าแทนให้แงนคอลอทาง ตอนเฮียนประถมปสามปสี่ก็คือว่างามเซ็กซี่หลายคนก็สนใจ บัดใหญ่เป็นสาวผู้บ่าวจากนี้ไปไสสิบเจ็ดสิบแปดแล้วใด อยู่ไสนอฟอแฟ
อยู่ใส่เนาะ for แฟน
น
มาเป็นแฟนเราไหม
สเปคของเจ้าแบบนี้สิมีบ่บ่เลิศเสิร์ชพอโอปป้าเกาหลี
โอป้าเกาหลี
มีบ่สายใดอยากได้สาวอินดี้บ่ได้เติมแต่งแป้งสีกุลสตรีแบบลาวลา
อืมกุลสตรีแบบเรา
ว หุ่นแบบนี้ หน้าตาแบบนี้ จะมีชายใดสนใจอยู่บ่บ่ต้องการความเท่ความรวยความหล่อสิ่งเดียวที่น้องอยากขอ คือความจริงใจให้กัน สเปคของเจ้าแบบนี้สิมีบ่บ่เลิศเสิร์ชพอโอปป้าเกาหลี มีบ่สายใดอยากได้สาวอินดี้บ่ได้เติมแต่งแป้งสีกุลสตรีแบบลาวลาว
โอ้ฝันเหรอ แค่นี้ก็น่ารักแล้ว
ตอนเฮียนประถมปสามปสี่ก็คือว่างามเซ็กซี่หลายคนก็สนใจ บัดใหญ่เป็นสาวผู้บ่าวจากนี้ไปไสสิบเจ็ดสิบแปดแล้วใด อยู่ไสนอฟอแฟ
อยู่ใส่เนาะ
น
for แฟน
สเปคของเจ้าแบบนี้สิมีบ่บ่เลิศเสิร์ชพอโอ ป้าเกาหลี มีบ่สายได้อยากได้สาวอินดี้บ่ได้เติมแต่งแปลงสีกุลสตรีแบบลาวลาวสเปคของเจ้าแบบนี้สิมีบ่บ่เลิศเสิร์ชพอโอป้าเกาหลี มีบ่สายได้อยากได้สาวอินดี้บ่ได้เติมแต่งแปลงสีกุลสตรีแบบลาวลาว
พระเอกหล่อจัง นางเอกก็แก้มหน้าหยิกมากเลย
สเปคของเจ้าแบบนี้สิมีบ่บ่เลิศเสิร์ชพอโอป้าเกาหลี มีบ่สายได้อยากได้สาวอินดี้บ่ได้เติมแต่งแปลงสีกุลสตรีแบบลาวลาว
คนละสตรีแบบลาวเนาะ อืม สวยมากๆเลย <laughs> ทุกคนคะ ยาหยีนี่พอจะเป็นสเปคได้ไหม อุ้ย <laughs> พูดเล่นนะ เพลงเพราะมากๆเลย ก็หลายๆคนก็บอกว่า ทำไมยาหยีไม่พูดเยอะๆใช่ไหม คือพอยาหยีพูดเยอะยาหยีพูดไม่รู้เรื่อง เหมือนแบบน้ำลายอ่ะมันก็จะกระชอดออกมาตลอดเวลา เออเหมือนเป็นคนอารมณ์ดีนะ แต่แบบเหมือนคุยไม่รู้เรื่องอ่ะ อืม ทุกคนคะอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ยาหยีด้วยนะคะ ยาหยีไปแล้วนะ บ๊ายบาย